เมื่อปลายปีที่แล้วนะคะ เหมือนกับออกมานะคะ เป็น ของขวัญปีใหม่นะคะสำหรับทุกท่านเลยนะคะ ที่สนใจนะคะ จัดสร้างเพียง 1,000 องค์เท่านั้นนะคะ รุ่นนี้จัดสร้างเพียง 1,000 องค์เท่านั้นค่ะ สีแดงก็ 1,000 องค์นะคะ ปิดทองก็ 1,000 องค์เท่านั้นนะคะ องค์นี้จะเป็นองค์ปิดทองนะคะ ทุกท่านดูด้านในนะคะ ด้านในนะ ด้านในนะคะ จะปิดทองแบบนี้เลยนะคะ ไม่ใช่ชุบนะคะ เป็นปิดทองนะ จะไม่ใช่ชุบนะคะ เป็นปิดทองแบบนี้เลยค่ะ เห็นไหมคะ ข้างในนะคะ ถ้าเกิดท่านใดที่เคยไปที่วัดโพธิ์ทองนะคะ จะเห็นนะคะ จะมีพญาครุฑทรงนี้นะคะ อยู่ที่ศาลพญาครุฑที่วัดครุฑ ที่วัดโพธิ์ทองเลยนะคะ จะเป็นครุฑแบบนี้เลยนะคะ ครุฑแบบนี้นะคะ ลักษณะนี้นะคะ เห็นไหมคะ เป็นครุฑที่ก้าวไปข้างหน้านะคะ เตรียมที่จะก้าวไปข้างหน้านะคะ คือจะมีแต่ก้าวหน้านะคะสำหรับ ครุฑรุ่นนี้นะคะ เอกลักษณ์เลยนะคะ อันนี้นะคะ หลวงพ่อวรานะคะ เมตตาเจิมให้แล้วนะคะ ทุกองค์เลยนะคะ ถ้าเกิดท่านใดสนใจนะคะ หลวงพ่อวราเมตตาเจิมให้แล้วทุกองค์นะคะ เนี่ยค่ะ ท่านจะเจิมแบบนี้ให้นะคะ อันนี้จะเป็นท่านเจิมให้เลยนะคะ มีได้ไปนะคะ ต่อนะคะ เราต้องไปรอนะคะ ไปต่อ แถวรอนะคะ เพื่อจะเหมือนได้พบได้เข้าไปกราบนะคะ องค์หลวงพ่อวรานะคะ ท่านก็เมตตาเจิม ให้เราด้วยนะคะ เมตตาเจิมเพิ่มเติมให้นะคะ นี่นะคะพญาครุฑองค์นี้นะคะ ความหมายอีกอย่างหนึ่งคือดีมากๆนะคะ ดูข้างล่างนะคะ ที่ท่านอยู่นะคะ เป็นกองเงินกองทองนะคะ เหมือนอยู่บนกองเงินกองทองเลยนะคะ แล้วก็ก้าวไปข้างหน้านะคะสำหรับครุฑรุ่นนี้ค่ะ องค์นี้จะเป็นปิดทองค่ะ จะเป็นปิดทองทั้งองค์นะคะ ปิดทองทั้งองค์ หมายเลขนะ เห็นไหมเห็นหมายเลขไหมคะเพื่อนๆ หมายเลขอยู่ด้านในนะ อันนี้เขาปิดไว้ให้อีกทีนึงนะคะ ทางวัดทำละเอียดมาก ทำละเอียดมากนะคะ อันนี้นะคะ เลขนะคะ เลขจะอยู่ข้างในนี้เลยค่ะ ตรงฐานนี้เลยค่ะ นะคะ ฐานนี้เลย นะคะ ตอนนี้ยังมีเลขให้เลือกได้นะคะ ถ้าไม่เลือกเลขบีก็จะจัด ขาไปอยู่แล้วนะคะ แล้วแต่ว่าเป็นองค์ไหนไปนะคะ นี่ค่ะ จะเป็นแบบนี้ แบบนี้นะคะ อันนี้องค์นี้จะเป็นปิดทอง เดี๋ยวเอาองค์ไกแดงให้ดูค่ะ องค์ไกแดงก็จะมีอยู่ที่ศาลเหมือนกันนะคะ องค์ไกแดงนะ ขนาดองค์พญาครุฑด้านในนะคะ 3 นิ้วคูณ 3 นิ้วนะคะ ด้านในนะคะ เฉพาะองค์ครุฑนะคะ 3 นิ้วคูณ 3 นิ้วค่ะ ถ้ารวมตู้รวมฐานนะคะ อยู่ที่ 5 นิ้วคูณ 5 นิ้วนะคะ จะเป็น 5 นิ้วคูณ 5 นิ้ว ด้านในจะเป็นเลขเช่นกันนะคะ ตอกอยู่ด้านในค่ะ จะเป็นหมายเลขนะคะ ตอกอยู่ด้านใน องค์นี้จะเป็นไกแดงค่ะ จะเป็นไกแดงแบบนี้นะคะ และก็พร้อมหลวงพ่อวรานะคะ ท่านเมตตาเจิมให้นะคะ เจิมปลุกเสกให้อีกหนึ่งรอบนะคะ แต่ว่าทุกองค์นะคะ ท่านได้ปลุกเสกไปแล้วนะคะ ปลุกเสกไปแล้ววันที่ 29 ธันวาคมนะคะ แต่อันนี้เราได้ไปปลุกเสกเพิ่มนะคะ ท่านปลุกเสกแบบว่าท่านอธิษฐานนะคะ พูดเพิ่มเติมให้อีกนะคะ พร้อมกับเจิมที่ตู้ให้นะคะ แบบนี้เลย องค์พญาครุฑรุ่นราชาครุฑนะคะ พระอาจารย์วรานะคะ บุญญวโรนะคะ เป็นของวัดโพทองค่ะ จอมทองกรุงเทพนะคะ บางมดค่ะ ปี 66 นะคะสำหรับรุ่นนี้ รวมตู้รวมฐานนะคะ อยู่ที่ 5 นิ้วคูณ 5 นิ้วค่ะ 5 นิ้วคูณ 5 นิ้วนะคะ มีให้ทุกท่านนะคะ เลือกบูชาได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นองค์กายแดงนะคะ หรือองค์ปิดทองนะคะ ราคาบูชาเท่ากันค่ะ จัดสร้างนะคะ รายการละ 1,000 องค์เท่านั้นนะคะ 1,000 องค์เท่านั้น ต้องบอกว่าสีแดงเนี่ยเป็นสีที่หมดไวที่สุดนะคะ หมดไวที่สุดเลยนะคะ อันนี้จะเป็นกายแดงค่ะ เดี๋ยวให้ทุกท่านชมใกล้ๆเนาะ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณคุณจ่าแดงอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอบคุณมากค่ะ